โอ้ยจังหมดเลย กินไข่ก่อน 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 โดนยา เรียบร้อยน้ำลายฟูปาก เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ไอ้อ้วนโดนยาอืม โอ้ ไปหลายคนก็ถามมาเดี๋ยวผมจะพาดูบริเวณ ที่อ้วนโดน ก็วินิจฉัย และนี่คือทางเข้าบ้านผม จะมีประตูกั้น มา คุณคิดว่าถ้าเขามาโยนวางยา จะมาช่องทางไหนนี่ก็ได้ใช่ไหม อ่ะ เห็นไหมเขา จะเห็นหมา แล้วข้างหน้าก็ได้ ข้างหน้าจะเป็นประตูผูกลวด แต่หมาออกไม่ได้ ข้างๆก็ได้นะข้างๆมันไม่มีประตู ว่ะ อืม จะเดินมาตรงนี้ก็ได้ ใช่ไหม หรือว่าเดินมาข้างหลังก็ได้ แต่ข้างหลังตรงนั้นไม่กล้าเดินมาเพราะผมรดน้ำผักอยู่ข้างหลัง แต่ข้างหน้าไม่แน่ ข้างหน้าบริเวณ ถึงนี่ แต่สามารถหย่อนอาหารให้หมาได้ผมว่า นี่ ทางเข้ามาแล้วจะเป็นบ้านคนตรงนี้เข้ามาบ้านผม ส่วนทางนี้เป็นไปไม่ได้ลำบาก เพราะว่าผมรดน้ำผักอยู่ข้างหลังตรงนี้ จะไม่มีใครมา ถ้าว่าเบี่ยงเบียนความสนใจไหม อุ้ยอุดอุด การเบี่ยงเบนสนใจ มีบ้างนะ เมื่อเวลาสามทุ่ม ผมรดน้ำอยู่ฝั่งนั้น สามทุ่มครึ่ง ผมน่าจะมาอยู่ตรงนี้นะตรงสวนพริก ตรงนี้สามทุ่มครึ่ง ประมาณ สามทุ่ม สี่สิบ สามทุ่มสี่สิบ ผมเล่นกับเจ้าอ้วนเจ้าขาวตรงนั้น มันอยู่ในกรงมันออกมาไม่ได้ ประมาณ สี่ทุ่ม ผมรดน้ำต้นไม้ต้นนี้ แล้วสี่ทุ่ม ประมาณสองนาที เห็นเฉพาะเจ้าขาวอยู่ตรงนี้ แล้ว ในห้วงไม่ถึงสิบนาทีประมาณนั้น ผมก็เข้าไปในบ้าน ขาวอ้วน จะมีแต่เจ้าขาวไม่มีเจ้าอ้วนมา แบบนี้เลย แบบนี้เลย เขาจะโดนขังไว้ออกไม่ได้ แล้วก็วินิจฉัยว่า ข้างหลังผมเป็นถนนเข้ามาแล้วก็มาถึงหน้าบ้าน ข้างๆก็มาได้ เพื่อนๆว่าเข้ามาทางไหน แล้วหมาไม่เห่า มัน มีอะไรผิดปกติ บ้างไหมนะตาม ความประสงค์ หลายๆคนคอมเมนต์ได้นะออกคอมเมนต์ได้ก็ไม่อะไรหรอกหลายคนอยากรู้ว่าเอ้ย เขาโดนยังไงเหมือนว่าปล่อยออกข้างนอกหรือเปล่าไม่ได้ออก หมาไม่ได้ออกหมาอยู่ข้างใน ถ้ามาถึงหน้าบ้าน ก็จะเป็นกรงลวด แต่ถ้าว่าไม่สนิท มันจะเห่าแต่ถ้าเกิดว่ามันเห่าผมก็ต้องรู้ว่ามันเห่า และทำไมมันไม่เห่า หมาข้างนอกก็มีนะถ้าจะวางยาเนี่ยนะ แต่ไม่โดนอ่ะหมาข้างนอกไม่เป็นอะไรเป็นเฉพาะหมาข้างในนะ ถ้าจะเอาจริงๆอ่ะ อันนี้ก็เป็นถ่ายไอ้ให้ดูให้ชมเฉยๆหลายๆคนสงสัยอยากรู้นะ ผมก็เลยถ่ายให้ดูแต่ถ้าถามว่ามี เอฟ ซี คนไหน ที่เขาแบบอยากจะช่วย ติดตามนะผู้ร้ายอะไรผู้ใจบาป มีเยอะนะมีเยอะแล้วก็เขาลงทุนให้เยอะทุกอย่างก็จะเป็นแบบ ไอ้ ตรวจละเอียดอะแต่ไม่นะก็ปล่อยผ่านดีกว่าเพราะว่าทุกอย่างผมปล่อยวางนะไหนๆหมาผมก็รอดแล้วขอแค่หมารอดแต่ถ้าหมาไม่รอดก็อีกอย่างหนึ่งนะ ทีนี้มันจะเป็นประตู เหล็กกั้นแบบนี้มันไม่ได้ออกไปไหนนะ คือหมามันอยู่ข้างในนี้ แล้วที่มันโดนอ่ะแค่เสี้ยววินาทีที่ผมเดินขึ้นมานะแค่นั้นเอง จะมีคนนอกคนในอันนี้ผมก็พอเข้าใจว่ามีใครบ้างนะจะมีทั้งคนไอ้นอกแล้วก็มีคนในที่อยู่ใกล้ชิดติดผมในขณะเวลานั้นแล้วก็อยู่รอบข้างเรือนเคียงอันนี้ก็ เราไปสาวเราเรื่องไม่ได้เพราะว่าผมไม่กล่าวหาใครมั่วๆซั่วๆ อะไรก็ตามที่ทำแล้วก็เลิก นะเลิก กระทำเกี่ยวกับ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของของผมหรือว่าอะไรก็ตามเกี่ยวกับสิ่งที่ผมทำสิ่งที่ผมดูแลอะไรต่างๆผมไม่ได้ไปเบียดเบียนใครไม่ได้ไปสร้างปัญหาให้ใคร นะถ้าจะตามจริงๆก็คือมีคน จะตามเรื่องอะไรให้มันไม่เอาดีกว่า นะครับมันเบื่อนะเบื่อให้มัน ไอ ปล่อยเลยตามผ่านดีกว่านะก็ลงไว้เป็นหลักฐานหรือว่าเป็นเรื่องราวบันทึก นะสิ่งที่มี ไอ้คนมากระทำเกี่ยวกับ การใช้ชีวิตของผมนะผมไม่เคยไปเบียดเบียนใครในเมื่อเป็นแบบนั้นแล้วก็อย่ามาเบียดเบียนผมนะอันนี้คือ ไม่ใช่เรื่องเล็กๆน้อยๆนะถ้าจะเอาเป็นจริงอะนะถ้าว่าทางกฎหมายมันหนักเหมือนกันนะไอ หมานี่เหมือน วางยานี่ถ้าไม่มีผมอะตายนะจะบอกให้ นะครับ นะชีวิตหนึ่งชีวิตมีความหมายเสมอยิ่งมีพรบอะไรต่างๆนะไม่เกรงกลัวกฎหมายก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ได้ว่าอะไรแต่ขอให้ลดละเลิกซะนะไม่ต้องมาอคติไม่ต้องมาเกลียดชังกันผมไม่เคยเกลียดชังใครนะไม่เคยไปสร้างความวุ่นวายเดือดร้อนให้ใคร นะอะไรก็ตามอยู่ใครอยู่มันใช้ชีวิตมีความสุข นะทำมาหากินเหมือนกันทุกอย่างอยู่ไอ้ให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมดีกว่านะต่อให้ไม่เป็นประโยชน์ต่อสังคมเราก็ไม่สร้างปัญหาให้สังคมดีกว่านะครับนะมันเป็น อะไรที่ ไม่อยากจะพูดต่อนะครับก็ให้มันจบๆผ่านๆไป นะผม รู้สึก มันไม่ปลอดภัยอะนะแต่ว่าไม่ได้อะไรหรอก ก็ เฉยๆชิวๆง่ายๆสบายผม โอเคนะ มาเราก็จะให้ดูตรงที่หมาเขาอยู่นี่ และบริเวณบ้าน จะเป็นกั้นไว้หมดเลยแล้วก็ข้างๆตรงนี้ก็กั้นไว้หมด ส่วน เห็นไหม นี่คือ เวลากลางคืน ข้างหน้า
ใจเย็นอ้วน เดี๋ยวก็ถึงมือหมอ ใจเย็นอ้วน เดี๋ยวก็ถึงมือหมอ